สวัสดีครับ เช้าวัน อังคารนะครับผม วันที่สามนะครับ เดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆก็จะพาเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับพามาเลาะชมบรรยากาศกันนะครับแถวแถวบ้าน ไทยเนาะนะครับเส้นทางบ้านไทยนะครับหรือว่าบ้านหนอง บ้านป่าใต้นะครับ นะครับผม เส้นนี้นะครับผม ไปทางใดไปได้ทั้ง บ้านไทยแล้วก็ บ้าน บกเตยเนาะนะครับ แล้วก็ไปบ้านแป้นะครับผมเส้น นะครับเส้นนี้ไปได้นะครับผมเนาะนะครับ วันนี้พาทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ สวยๆนะครับ ก็ชมถนนโล่งๆนะครับ เมื่อคืนนะครับผมฝนก็ตกเนาะนะครับ ตอนเช้ามาก็บรรยากาศก็ ท้องฟ้าก็เป็นครึ้มๆนิดหนึ่งนะครับผมเนาะแต่ก็ ไม่มีฝน ยังไม่มีฝนตกนะครับผมเนาะนะครับเป็นครึ้มๆนิดๆนะครับผมเนาะ นะครับ วันนี้นะครับผม ข้าวตามทุ่งนานะครับผมเขียวงามเลยเนาะนะครับ เขียวงามทั้งสอง ทั้งสองข้างเลยนะครับทั้งฝั่ง ซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็ต้นยูคาเนาะนะครับต้นเล็กๆเห็นไหม สวยงามมากเลยนะครับทุกท่าน ข้าวก็สวยนะเห็นไหมข้าวเห็นไหมข้าวตามทุ่งนานะครับผม วันนี้พาลูกน้องนะครับผมเนาะมา เก็บข้าวนะครับผมเนาะมาหาเก็บข้าวไปสีนะครับผมเนาะนะครับ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้นะครับก็หาไปนั่นแหละครับผมเนาะ <laughs> วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับวิวก็สวยนะครับสวยธรรมชาติไปหมดนะครับทุกทิศทางเลยนะครับผมเนาะ นะครับ ทุกวันนี้เวลาขึ้นไลฟ์สดก็ไม่ค่อยมีใครมาสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะก็สู้ไปนั่นแหละครับผมเนาะ นะครับ สู้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครมาก็ ทำไปนะครับผมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เว้น ไปหาใครสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เว้นเหมือนแต่ก่อนนะครับผมเนาะนะครับ ไม่มีใครมาแล้วก็สู้ไปนะครับ วันนี้ อยู่ที่บ้าน บกเตยครับเส้นทางบกเตยแล้วก็บ้านไทยเนาะนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมเนาะนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้า หมู่บ้าน บ้านบุก บ้านบุกเตยเนาะนะครับบ้านบุกเตยก็จะเล็กๆนะครับบ้านไม่ใหญ่ ไม่ ประมาณสัก ร้อยกว่าหลังคานะครับผมเนาะ ร้อยกว่าหลังคานะครับเฉพาะบ้านบุกเตยเนาะ รถที่ผ่านไปเมื่อกี้เป็น รถคันเมื่อกี้นะครับ บ้านน้องบักเชลเนาะ น้องบักเชล นะครับ นี่ครับผม นี่เป็นเส้นทางบ้าน หมูตืยเนาะนะครับหรือว่าบ้านไทยนะครับผมเนาะติดติดกันนะครับ บ้านข้างหน้าก็จะเป็นบ้านไทยนะครับ ไทยหมูเตยนะครับเนาะเพราะว่าติดติดกันนะครับ นะครับ เพราะว่าบ้านนี้มีสองบ้านเอ่อมีสองชื่อนะครับเนาะสองชื่อ ไทยบวกเตยนะครับเพราะว่ามันติดกันเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดู ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมเนาะ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะสู้กันต่อไปนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ จับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญนะครับคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงานนะครับผมขอให้ทุกท่านจงร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกท่านเลยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ